บ่ต้องย้านเด้อครับเด้อ ว่าแพะเขาสิเขาติดหัวติดตะข่าย เขาเป็นสัตว์ที่เรียนรู้ง่าย วิวัฒนาการแก้ปัญหาครั้งแรกเนาะครับ เอามาใหม่ๆติดหัวติด ได้ปลดฮ้องแอกแอกแม่ ซุมื้อนี้เขารู้จักแล้วครับ เขาเก่งละ ช่องเก่านี่ละ ตาเก่านี่แหละครับ พอเขาเข้าแล้วเขาก็รู้จักซิกหัวออก เอาเขาออกคือเก่าบ่ได้ปลดคือเก่านี่ครับ เห็นบ่แม่ใหญ่ๆคือเก่า เฮ็ดให้เด็กน้อยกิน ซุมใหญ่ก็มากินนำคือเก่านะครับ เฮ็ดหม้องฮ้านให้เด็กน้อยกิน ซุมใหญ่ก็แล่นมาแจมก็เข้ากินได้คือเก่าครับก็ก็บ่ได้ปลด ที่บ่ปลดคือหยังติครับ อยากให้เขาหลาบ แต่เขาก็บ่หลาบ เขาก็รู้จักปลดออกเองครับ เวลากินแล้วแล้วเขาก็ปลดออกเองของเขาบ่ได้ยากนำเขาดอก <laughs> เก่งอยู่ครับ แพะเป็นอิหยังที่เขาเรียนรู้ง่ายคือกันเนาะครับเนาะ เป็นสัตว์ที่เรียนรู้ง่าย เขาก็รุ่นรุ่นห่างเนี่ยครับ เราก็ซื้อมาเฮ็ดได้โลดครับ เพื่อประหยัดทุนเรา ผมซื้อรุ่นร้อยเมตร สูง อ่า หนึ่งเมตรบ่หรือเก้าสิบเซนก็ประมาณซื้อสี่พันครับร้อยเมตรเนาะ มันก็ถูกไป มันก็สิมีอ่าตารุ่น ตารุ่นรุ่นพอดีนะครับ รุ่นพอดีนี่ล่ะ ตารุ่นพอดีแพะสุบหัวออกได้นี่นะครับ เวลาเราเฮ็ดรางหญ้าให้กิน เขาก็สิออกมากินได้พอดีโดยที่เราบ่ได้ตัดได้แบ่งช่องเนาะครับเนาะอืมเขาก็สิเก่งอยู่ดอกครับเก่งอยู่ หาทางออกเป็นหาทางกินเป็นอยู่คือเก่าถือว่า เขาเรียนรู้เก่งคือกันเนาะครับเนาะเอาแค่นี้ก็มีแนวแนะนำเท่านี้แหละครับ เรื่องตะข่ายล้อมรั้วเนาะครับเนาะอันไหนมันถูกเอามาโลดครับ เอามาเฮ็ดโลด